สวัสดีครับสงครามอิสราเอลกับฮามาสเข้าสู่วันที่ 35 แล้วตอนนี้อิสราเอลสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ด้วยการควบคุมกาซาทางตอนเหนือนะครับก่อนจะมาถึงวันนี้เราต้องไม่ลืมวันที่ 7 ตุลาคมที่ฮามาสเนี่ยเปิดฉากบุกอิสราเอลเรื่องราวในวันนั้นเรารับรู้แค่เพียงน้อยนิดจริงๆแล้วฮามาสเนี่ยทำมากกว่าที่เรารับรู้แต่ว่าอิสราเอลเปิดเผยไม่หมดนะครับเพราะว่ามันโหดร้ายนี่จนเกินไปแต่ก็มีภาพหลุดนี้ออกมาบ้างอย่างที่เราเห็นการตัดสินใจบุกกาซานี่มันไม่ง่ายอิสราเอลก็ต้องวางแผนให้รอบคอบเพราะคำว่ามนุษยธรรมเป็นตัวขัดขวางอิสราเอลนี่อยู่แล้วแต่ถ้านึกถึงสิ่งที่ฮามาสได้ทำลงไปมันก็ทำให้อิสราเอลนี่อยู่เฉยไม่ได้และแน่นอนครับไม่มีใครไปเรียกร้องมนุษยธรรมจากฮามาส การที่สหรัฐอเมริกาไม่สามารถห้ามอิสราเอลได้เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เคยทำหลังเหตุการณ์911ใจเขาใจเรานะครับทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยพูดไม่ได้นี่เป็นโจไบเดนของพรรคเดโมแครตถ้าเป็นริพับลิกันกาซานี่โดนหนักกว่านี้ตอนแรกอิสราเอลรายงานผู้เสียชีวิตจากการบุกของฮามาสนี่อยู่ที่ 1,400 รายนะครับตอนนี้อิสราเอลมีการรายงานตัวเลขใหม่เป็น 1,200 รายการแก้ไขตัวเลขก็เนื่องมาจากมีการพิสูจน์อัตลักษณ์ของศพและก็พบว่ามีศพของฮามาสเนี่ยรวมอยู่ด้วยตัวเลขจากอิสราเอลจึงลดลงมานะครับจาก 1,400 เนี่ยเป็น 1,200 ส่วนตัวเลขตัวประกันที่ฮามาสจับตัวไปเนี่ยอยู่ที่ 240 คนนี่เป็นการประมาณนะครับไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดและก็ไม่ทราบว่าตอนนี้เหลือตัวประกันอยู่ที่เท่าไหร่ฮามาสนี่บอกว่าตัวประกันบางส่วนเสียชีวิตนี่ไปแล้วเราก็ต้องลุ้นเรื่องตัวประกันว่าจะได้รับการปล่อยตัวหรือว่าอิสราเอลจะบุกช่วยเหลือตัวประกันเพิ่มนี้ได้หรือไม่และจะมีตัวประกันคนไทยเนี่ยรอดมาได้หรือเปล่านะครับฮามาสมีการทยอยปล่อยตัวประกันอันนี้ก็เพื่อต่อรองซื้อเวลาหรือว่าลีลาเรียกร้องความสนใจจากนานาชาติตอนนี้ฮามาสเนี่ยก็ใช้การสูญเสียในกาซากดดันนานาชาติให้มากดดันอิสราเอลให้หยุดยิงนี่อีกทีทำได้แค่นั้นนะครับ ตอนนี้อิสราเอลควบคุมกาซาทางตอนเหนือได้แล้วก็เปิดโอกาสให้ประชาชนนี้อพยพ2วันที่ผ่านมามีคนอพยพจากกาซาเหนือแล้วประมาณ 100,000 คนนะครับก่อนหน้านี้อพยพได้ไม่มากเพราะว่าถูกขัดขวางจากฮามาสซึ่งฮามาสเนี่ยต้องการให้ประชาชนอยู่เป็นโล่มนุษย์ให้นะครับตอนนี้อิสราเอลเริ่มคุมกาซาเหนือได้ก็จึงมีการอพยพตามคำสั่งของอิสราเอลเพราะว่ากาซาเหนือนะครับน้ำไฟฟ้าและก็อาหารเนี่ยถูกอิสราเอลตัดขาดนี้ไปแล้วปกติอิสราเอลเป็นคนส่งให้พอเกิดเรื่องอิสราเอลโจมตีทางอากาศแล้วก็จึงตัดความช่วยเหลือตรงนี้นี่ออกไปนะครับ ตอนนี้นอกจากปาเลสไตน์ถูกตัดขาดความช่วยเหลือจากอิสราเอลแล้วก็เริ่มเกิดโรคระบาดเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีความสามารถรองรับผู้ป่วยนี้ได้แล้วเพราะว่าขาดทุกอย่างที่ผ่านมาอิสราเอลโจมตีทางอากาศโดยใช้เครื่องบิน F-16 กับ JDAM นี่ซะเป็นส่วนมากพอควบคุมสถานการณ์ได้นะครับยุทธวิธีก็ต้องเปลี่ยนไป แน่นอนว่า F-16 ก็ยังทำงานอยู่นั่นแหละครับ แต่ว่าการจัดการฮามาสในตอนนี้ คนที่เหมาะสมกว่า F-16 นี้ออกมาแล้ว มันก็คือ AH-64 Apache เฮลิคอปเตอร์โจมตีนะครับ เราจะไม่มาเถียงกันเรื่องชื่อของเฮลิคอปเตอร์นะครับ เพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยได้ยิน Apache มาอย่างนมนาน แต่ว่าแอดมินจะเรียกมันว่า Apache การสนับสนุนทางอากาศ Apache ทำได้ดีกว่า F-16 นี้แน่นอน เพราะว่า Apache สามารถเคลื่อนที่ช้าๆได้ แล้วก็ลอยนิ่งได้นะครับ สังเกตการได้ดีกว่า F-16 ที่เป็นเครื่องบินเจ็ตความเร็วสูง แน่นอนว่า israel เนี่ยก็มีเฮลิคอปเตอร์โจมตีอย่าง Apache และแน่นอนครับระดับ israel ใช้เดิมๆนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ต้องมีการ modify สไตล์ israel โดยเฉพาะอาวุธที่ใช้นะครับ ปกติอาวุธประจำตัวของ Apache ก็คือขีปนาวุธ Hellfire และ israel เตรียม Apache มาพร้อมกับ Hellfire ในแบบพิเศษ modify มาเพื่อทำลายอุโมงค์ของฮามาสโดยเฉพาะนะครับ การปรากฏตัวของ Apache ที่มาพร้อมกับอาวุธลึกลับที่มีหน้าตาคล้ายกับ AGM 114 Hellfire ทำให้ผู้สังเกตการณ์นี่งงงวยแล้วครับ เพราะว่าพิจารณาจากขีปนาวุธมันไม่ใช่ Hellfire แบบธรรมดา มีแถบคาดที่มีสีนี่เปลี่ยนไป มีการคาดกันว่า Hellfire รุ่น Modify เนี่ยอาจติดตั้งหัวรบแบบ Thermobaric ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายโครงสร้างพื้นฐานใต้ดินนี้โดยเฉพาะ Thermobaric จะมีลักษณะเฉพาะคือจะใช้ออกซิเจนรอบๆตัวมันเนี่ยทำให้ระเบิดรุนแรงกว่าหัวรบทั่วไป แน่นอนว่ามันเป็นอาวุธต้องห้ามนะครับ แต่ว่าไม่เคยที่จะห้ามได้ รัสเซียก็ใช้กับยูเครน ยูเครนก็เคยใช้กับรัสเซียนะครับ ขีปนาวุธ AGM 114 Hellfire AGM ก็มาจาก Air to Ground Missile Hellfire ก็คือไฟนรกนะครับ ราคาลูกละประมาณ 5,300,000 บาท พิสัย 500 เมตรถึง 11 กิโลเมตร มีความเร็ว 1,601 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปกติ Hellfire ทั่วไปเนี่ยมันก็อันตรายนี่อยู่แล้ว สามารถใช้ทำลายรถถังยานเกราะได้ ทำลายบุคคลก็ได้นะครับ ส่วน Hellfire ที่มีหัวรบแบบ Thermobaric ผลิตขึ้นมาในปี 2545 เป็นการอัปเกรดขึ้นมาอีกระดับของ Hellfire มีชื่อ AGM 114N ก็เพื่อมาทำลายบังเกอร์นี่โดยเฉพาะนะครับ ขีปนาวุธ Hellfire มี 4 รูปแบบนะครับ 1 AGM 114K เป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังด้วยหัวรบระเบิดแรงสูงนะครับ 2 AGM 114M เป็นขีปนาวุธใช้กับเป้าหมายที่ไม่แข็งแรงมากนัก เช่นอาคารและก็รถหุ้มเกราะแบบเบา 3 AGM 114L หรือว่า Longbow Hellfire เป็นขีปนาวุธยิงแล้วลืมนะครับ หมายถึงล็อกเป้าแล้วก็ยิงออกไปนี่ได้เลย ใช้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย 4 AGM 114N เป็น Thermobaric ใช้จัดการบังเกอร์หรือว่าห้องใต้ดิน มีความรุนแรงที่สุดในรุ่นนะครับ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนกองทัพอากาศของอิสราเอลได้โพสต์ภาพอาพาชีกำลังบินไปกาซาซึ่งก็มีขีปนาวุธปริศนามีแถบสีแดงซึ่งปกติแล้ว Hellfire จะมีแถบสีเหลืองนะครับและมันก็เป็นสีเทาแปลกตาไม่เหมือนกับ Hellfire แบบทั่วไปต่อมากองทัพอากาศของอิสราเอลได้ลบภาพนี้ออกแล้วก็โพสต์ใหม่เป็นภาพ Hellfire ทั่วไปธรรมดาซึ่งมันก็มีพิรุธนะครับแน่นอนว่ามันเป็นอาวุธร้ายแรงอิสราเอลคงไม่อยากตอบคำถามนี้มากมายเพราะว่ามีคนจ้องประท้วงนี่อยู่แล้ว AGM 114N Thermobaric มันจะเป็นในการทำลายอุโมงค์ของฮามาสแบบหลีกเลี่ยงนี่ไม่ได้นะครับ หัวรบ thermobaric รู้จักกันในชื่อของระเบิดสูญญากาศประกอบไปด้วยประจุ2อันนี้แยกจากกันนะครับประจุ1เป็นเชื้อเพลิงจะไปผสมกับออกซิเจนในอากาศสร้างละอองฝอยขึ้นมาหมายถึงจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นกระแทกมหาศาลโดยเฉพาะในที่ปิดนะครับเช่นบังเกอร์หรือว่าอุโมงค์ถือว่าเป็นอาวุธร้ายแรงชนิดหนึ่งเมื่อพิจารณาแล้วแม้ว่า AGM 114N จะไม่ใช้แถบแดงนี้เสมอไปแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันอาจจะเป็นอาวุธที่อิสราเอลเนี่ย modify ขึ้นมาเองก็เป็นไปได้แต่ว่าประสิทธิภาพไม่ต่างจาก thermobaric แน่ๆนะครับ ก็นับว่าเป็นอันตรายต่ออุโมงค์ของฮามาสการมาของอาพาชีกับอาวุธลึกลับไม่เป็นผลดีต่อฮามาสนี่แน่นอนนะครับเมื่อวานแอดมินบอกว่ามี2ทางที่อิสราเอลจะใช้1นี้ส่งคนเข้าไปในอุโมงค์2ใช้แก๊สอัดเข้าไปในอุโมงค์วันนี้มีทางที่3แล้วนะครับก็คือยัด Hellfire แบบ thermobaric นี้ลงไปไม่ต้องไปคิดเยอะยังไงอุโมงค์ฮามาสเนี่ยก็โดนทุบนี่อยู่แล้วมันไม่มีอะไรดีกว่าส่ง Hellfire ไฟนรกไปให้กับฮามาสซึ่งมันเป็นสิ่งที่ฮามาสนี่คู่ควรอิสราเอลก็น่าจะคิดแบบนั้นนะครับ